เริ่มต้นที่มาเนี่ยด้วยความบังเอิญไม่ได้แบบตั้งใจจะมาเรียนรู้ยังไม่ค่อยรู้จักดีพอแต่ว่าพอมาทำเนี่ยเขาให้มาเป็นผู้ประสานงานประมาณ3 เดือนพอทำเสร็จก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่มัน ไม่ได้อยู่ไกลตัวและเป็นเรื่องจริง
สิ่งสำคัญที่สุดจากการทำอาสาสมัครมาโดยตลอดก็คือเรื่องใจอ่ะ คือใจที่อยากจะทำใจที่อยากจะแบ่งปันใจที่อยากจะ ช่วยเหลือ เกื้อกูลแล้วก็ใจที่อยากจะรับฟัง
ถ้าเราเข้าใจความตายมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันอยู่เป็นมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่เหลือมันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าอะไรที่เราอยากทำเราก็พยายามจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดเพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้มีเวลาที่มันรอยาวนาน
มันง่ายมากกับการเป็นอาสาแค่คุณพกหัวใจของความอยากเป็น มาทำงานนะครับ